Ulthera Ultraformer Hifu ควรเอาตังไหนไปทำ <laughs> ไม่ใช่ ควรทำอะไรดี สวัสดีค่ะ อยู่กับเอ้ว่าดีอีกแล้วนะคะ ก็จะมาในเรื่องที่เราถนัดเพราะเราทำมาบ่อย ก็เป็นเรื่องของเครื่องยกกระชับ ตอนนี้กระแสเครื่องยกกระชับหลายๆคนก็ค่อนข้างให้ความสนใจเยอะ แล้วก็มีคนแบบถามเอมาเยอะมาก เพราะเห็นได้ทำทุกอย่างเลยจริงๆอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยแบบว่าเอ้ยมาอัดคลิปซะหน่อยที่จะเป็นแบบความรู้สำหรับคนที่กำลังสงสัยว่าเราควรทำอะไรดีในโซนเครื่องยกกระชับ ต้องบอกก่อนว่าจากที่ลองทำมาแล้วก็อยู่ในวงการคนสวยที่เห็นคนสวยทำมานะคะ บอกเลยว่าเออมันมันช่วยนะมันมันได้ผลจริงๆ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งถ้าเราอยาก maintain ไม่อยากแก่อะไรเงี้ยก็ควรทำในฐานะที่เคยลองทำมานะคะเดี๋ยวจะลองพูดให้ฟังแล้วกันว่าอย่างไงอะทำตัวไหนมาเราชอบแล้วควรเลือกทำตัวไหนตัวแรกเลยอะเมื่อก่อนเคยทำ Hifu Hifu เนี้ยเอาจริงๆในความรู้สึกอะรู้สึกว่าเออเราไม่กล้าเสียเงินไปทำอะไรแบบแพงๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มจาก Hifu ถ้าเทียบความเห็นผลนะสำหรับเอ้นะคือไม่ค่อยรู้สึกไม่ได้บอกว่าทำ Hifu แล้วมันไม่ได้ผลนะคะแต่ว่า Hifu มันก็มันมันมีเยอะมากมันมีหลายตระกูลมีทั้งเครื่องเกาหลีเครื่องจีนเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายตอนนั้นเนี่ยก็เลยแบบรู้สึกว่าเออไม่เห็นผลแล้วก็ลองมาทำตัวที่สองนะคะอันเนี้ยคือแบบเปิดโลกเลยรู้สึกเลยแล้วแบบคนก็คือทักนั่นก็คือ Thermage Thermage อ่ะมันจะเหมาะกับคนที่มีแก้มเยอะมีคนที่แบบมีเนื้อมีแก้มมีไขมันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นคนหน้ากลมมากก็เลยแบบทำ Thermage ไปด้วยปัจจัยหลายๆอย่างด้วยด้วยความที่เราอ่ะก็ลดน้ำหนักด้วยโบท็อกด้วย fat ด้วยอันเนี้ยคือมันทำให้แบบสาวที่แบบหน้าใหญ่หน้ากลมคนที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจเวลาถ่ายรูปยิ้มแล้วหน้าบานโหมันแบบเปลี่ยนไปเลยอะเปลี่ยนแบบหน้ามันยกแล้วมันก็ดูผอมก็เลยทำให้ว้าวว่าเออฉันก็คงต้องทำ Thermage ทุกปีเพราะว่ามันทำให้เราแบบสวยขึ้นแล้วทุกวันเนี้ยก็มีแต่คนทักว่าเออเนี่ยแบบสามสิบแล้วหรอทำไมแบบหน้าแบบยังดูเด็กอยู่เลยเลยอันนี้ส่งโบท็อกแล้วก็เครื่องยกกระชับนะคะส่วน อัลเทอร่า Ulthera นี่ก็แบบหลายๆคนก็คือแบบชอบมากแบบคนที่แบบไม่ได้มี fat เยอะนะคะก็คือใช้ Ulthera หน้าก็จะแบบยกขึ้นมันยกแบบเป็นธรรมชาติอะสมมติแบบผิวเราที่มันมันคล้อยลงอย่างเงี้ยแบบพอเราอายุเยอะขึ้นใช่ปะพอใช้เครื่องยกอะสักเดือนหนึ่งอะมันจะเห็นผลเลยมันจะรู้สึกเลยว่ามันแบบขึ้นไปแบบนี้เลยขึ้นแบบด้วยตาเปล่าก็อาจจะแบบนิดนึงอะเออว่าสวยแบบเอ้ยไปทำอะไรมาอะไรเงี้ยทำไมหน้าดูแบบดีขึ้นเด็กขึ้นแล้วก็เป็นเคล็ดลับที่แบบคนในวงการ beauty อะไรเงี้ยทุกคนก็คือก็ต้องทำ Ultraformer เนี่ยมันก็จะแบบประหยัดลงมาหน่อยเพราะราคาก็จะถูกกว่า Thermage Ulthera มันก็จะเหมือนแบบว่า Hifu ที่เป็นเป็นตระกูลสูงของ Hifu อีกทีนึงเหมาะสำหรับคนงบน้อยหรือไม่ก็อย่างไรอะทำ Thermage มาสามเดือนแล้วก็มาย้ำ Ultraformer เพราะ Ultraformer เขาจะมีหัวที่เก็บแบบพวกใต้ตาได้อะไรถ้าให้เป็น main หลักเลยอ่ะก็คือเอ็มไม่ได้ให้เป็น main หลักอย่าง Ultraformer ค่ะที่เห็นเพื่อนทำมาแล้วแบบเออสำหรับคนที่งบน้อยใช่ป่ะเขาก็จะแบบค่อยๆจ่าย Ultraformer เป็นอะไรที่แบบทุกคนเอื้อมถึงคือมันต้องใช้แบบหลายครั้งเหมือนกันกว่ามันจะแบบเออรู้สึกเห็นผลอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเห็นผลไหมเห็นผลแต่ว่าอาจจะต้องหลายครั้ง ถ้าเทียบกับ Thermage นะคะ หลักๆมันก็จะประมาณนี้ ทีเนี้ยเราก็เลือกได้เลยว่า ถ้าเป็นคนมีแก้มอาจจะเลือก Thermage ถ้าเป็นคนแบบไม่มีแก้มแล้วผิวหย่อนคล้อยอะไรเงี้ยอาจจะเลือก Ulthera งบน้อยลงมาหน่อย แต่ก็อยากแบบเข้าวงการเครื่องยกกระชับ อาจจะต้องทำหลายๆครั้งก็อาจจะเป็น Ultraformer ค่ะ ก็ทำประมาณปีละหนึ่งถึงสองครั้ง ส่วนเนี้ยคือเราเป็นสายที่ Thermage กับ Ulthera มันก็ช่วยคนละแบบ สูตรของเอก็คือทำ Thermage ปุ๊บอีกหกเดือนทำ Ulthera ซึ่งปีหนึ่งอ่ะมันก็จะทำแบบทั้ง Thermage และ Ulthera เลย คือสองตัวเนี้ยมันช่วยไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอะทำทั้งสองอย่างไงก็หวังประสิทธิภาพทั้งสองอย่าง ส่วน Ultraformer ก็จะมาย้ำตอนแบบสักสามเดือนที่แบบว่าเอ้ยอยากเก็บริ้วรอยใต้ตา อยากทำให้มันแบบประสิทธิภาพของ Thermage Ulthera มันยกขึ้น อันนี้เป็นแบบว่าสูตรที่จะทำเองนะ เออ ก็รู้สึกว่าก็คงอยากจะทำแบบไปในทุกๆปีนะคะแล้วทั้งหมดเนี้ยราคาเท่าไหร่นะคะเนี่ยอาจจะมีคลินิกประจำถ้าใครแบบติดตามใน ไอ จี หรืออะไรเงี้ยจะรู้แล้วว่าจะทำที่ Vboostclinic นะคะ ซึ่งเขาก็เป็นเหมือนศูนย์รวมเครื่องยกกระชับ ก็เลยแบบว่าเออทำที่นี่ตลอดแล้วราคาก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงหกหมื่นแล้วแต่ช็อตแต่ละคนคืออาจจะแบบไม่เท่ากัน ก็เลยไม่รู้ว่าเออราคาแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกัน คือแรกๆอ่ะไอ้เคยทำ Thermage แบบเก้าร้อยช็อต หลังๆไอ้ก็เปลี่ยนมาทำหกร้อยช็อต มันก็แบบจะประหยัดขึ้น วันนี้ก็ไม่ได้มาพูดเรื่องวิชาการอะไรเยอะแยะ ก็คืออยากพูดให้เข้าใจง่ายๆว่าเออควรทำอะไรดีในฉบับของเอนะคะ ถ้าใครมีแบบนิคอะไรที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังแบบว่าแบบไหนที่ทำแล้ว work ก็สามารถมาเมนมาคุยมาแชร์กันได้ วันนี้ก็ไปละค่ะ บ๊ายบาย